สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeybladeNerds นะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องและรีวิวเจ้าตัวนี้กันBeyblade Exclusive ของทาง Hasbro นั่นเองครับ นั่นก็คือ Antler Stag 260 HN นะครับ เป็นสาย Defense ที่ราคาก็บอกว่าค่อนข้างจะแพงนะครับ สำหรับเจ้าตัว Starter นี้ ที่ Launcher ก็ให้มากากๆนะ ผมรอจนราคามันลดลงเลยครับ ก็เลยมา ได้ตัวนี้มา อีก 2 ตัวนั้นจะว่าไงดีล่ะ ราคายังไม่ลดนะครับ ก็เลยรอไปก่อน เอาตัวนี้มาก่อนนะครับแต่ตัวนี้เป็นเบหมุนขวานะ ตัว blade ก็จะประมาณนี้เลย พอยากมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าตัว main blade นี่ redesign มาจากเบลมนะ ของทางทาคาร่า เจ้าตัวมัน redesign ไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีความคล้ายกันอยู่ คล้ายกันประมาณ 80% ส่วน 20% นี่ก็คือ ตัวพลาสติกจะหนาขึ้นแล้วก็ เป็นรูปแบบใหม่ไปเลยนะครับ ส่วน lock chip ก็จะเป็น Stack ส่วนเจ้าตัว Assist Blade จะเป็น Umber นะครับ ตัว B ทางด้านของ Ratchet แล้วก็ Bit ก็คือของเก่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ 260 แล้วก็ HN Recolor เจ้าตัวนี้แน่นอนว่าสามารถเล่นกับแอป ของทาง Takara ได้นะครับ ถ้าใครดาวน์โหลดแอปมาแล้วก็สามารถเอาโค้ดจากผมไปได้ ไม่ว่ากันนะครับ แจกฟรี สามารถหาดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Google Play เลยนะครับผม แกะกล่องกันดีกว่า แกะมาก็ได้ประมาณนี้ครับกล่อง จะได้ตัว เบลดแล้วก็ ratchet กับ bit ในกล่องเจ้าตัวนี้มันเป็นสีใสนะครับ แต่ว่าพอแกะออกมาแล้วจะเป็นสีทึบซะงั้น อะไรวะ Hasbro launcher ก็เหมือนเดิมครับ มีเยอะมากเลยตอนนี้ สายสามารถเอาไปสำรองได้ ก็มาดูที่ตัว bit กันก่อนเลยนะครับ HN หรือ High Needle bit สายป้องกันที่สูงมากกว่าตัวอื่นนะครับ 260 เป็น ratchet สาย Attack นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะใช้ยากอยู่พอสมควร เพราะว่ามัน burst ง่ายนะครับ เวลาไปโดนชนเร็วของ Extreme Line เข้าไปแล้วมันจะสามารถ self burst ได้หรือ ถ้า shoot แบบเปิดโล่งเข้าไปให้เขาเข้ามาตีด้านใต้ได้ก็คือ burst เหมือนกันนะครับ ต้องระวังเจ้าตัวนี้ต่อมาก็คือ Assist Blade Bomber นะครับ ในโค้ดสามารถสแกนไม่ได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็น recolor มาจาก Bomber นะครับ ก็ Bomber เนี่ยแต่ว่าเป็น recolor เป็นสีม่วงอ่อนนะครับ ตัว Main Blade Antler แต่ตัวพลาสติกตัวนี้จะมีนะครับ จะใหญ่กว่า ถ้าดูจากด้านข้างมันจะใหญ่กว่า แล้วก็หนากว่านะครับ ตัว Lock Chip Stag เป็นตัวกวางนะครับ วัดน้ำหนักกันดีกว่าครับ ตัวบิด 2.11 ตัว Ratchet 6.20 Assist Blade 5.38 Main Blade 29.01 แล้วก็ตัว Lock Chip 1.74 น้ำหนักโดยรวมของมันนะครับ ก็คือ 44.45 น้ำหนักมาตรฐานเลยครับ งั้นต่อไปเราก็จะมาทำการ test spin แล้วก็ test battle กันเลยนะครับผมดังนั้นไปกันครับ Stag Antler นะครับ 260 High Needle มา test spin กันดีกว่า 3 2 1 go shoot แต่ตัวนี้เป็นสายป้องกันนะครับ เพราะงั้น <coughs> การเคลื่อนไหวของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากจะอยู่ตรงกลางสนาม เป็นเป้านิ่งให้คนอื่นโจมตีได้ง่ายนะครับ ถ้าเจอกับสายโจมตี ก็คงจะไม่รอด นิ่งมากเลยครับ ค่อนข้างสมดุลเลยการหมุน งั้นเราก็มา test battle กันดีกว่านะครับ ด้วยเริ่มด้วยเจ้าตัวนี้เลยโดรันซอส Stock Combo สีแดงนะครับ 3 2 1 go โอ้ ว่าแล้วนะครับ โดน Extreme Finish ไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ว่าแล้ว Self Burst นะครับเมื่อกี้ เจ้าตัวเช็ดไปโดน เจ้าตัว Extreme Line ตรงนี้ burst เลย ดูเหมือนว่า combo นี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้างั้นมาลองกับเจ้าตัวนี้ Golem Rock Stock Combo นะครับ โอชู โอชู แล้วก็โดน Golem Rock สอยไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง กดชู กดชู โอ้ Stag Antler Counter จน Golem Rock ไปอยู่ในโซน Extreme Finish เลยนะครับ ถ้างั้นเรามาลองเจ้าตัว CX ปะทะ CX กันดีกว่านะ Stag Antler ลงไปก่อน ชู โอ้ ดูเหมือนว่าถ้าปะทะกับ CX ด้วยกันแล้วเจ้าตัวนี้จะพอ เคาน์เตอร์ได้อยู่นะครับ ลองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยน combo นิดหน่อยนะครับ เจ้าตัวนี้ปกติเบสมันจะเป็นสายสำหรับสาย stamina เพราะงั้น ผมจะลอง ใช้ Blitz Ball ดูนะครับ เป็น Blitz Free Ball จากเจ้าตัว Sterling Wolf จากคลิปเมื่อครู่นะครับ test spin ก่อนเลย go shoot ถึงจะเปลี่ยนบิดไปแล้วก็ยังหมุนสมดุลอยู่นะครับ ไม่มีการส่ายเลย จุดศูนย์ถ่วงดีมาก ถ้างั้นเราก็มา Battle กันดีกว่าครับ 3 2 1 go go ดูเหมือนว่าพอเปลี่ยนมาเป็นบิดสาย stamina จะทำให้มันทรงตัวดีขึ้นมากนะครับ แล้วอย่างผมก็เปลี่ยน ratchet ด้วยทำให้มันไม่เบิร์ดง่ายด้วย โอ้ เมื่อกี้โดนเคาน์เตอร์ครับ แต่ว่าแรงไม่พอ ได้ไปอีกหนึ่งแต้ม Spin Finish งั้นเรามาลองเจ้าตัวนี้ต่อเลย ดูเหมือนว่าแรงหมุนของ Stag Antler จะเริ่มลดลงแล้วนะครับ เริ่มส่ายแล้ว และเป็นโกเลมล็อกที่ได้ไปหนึ่งแต้มครับ โอ้ เมื่อกี้ขึ้น Extreme Line ทำให้เจ้าตัวนี้กระเด็นออกนอกสนามนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้ว มาลองกับ CX ครับ Fox Blood Go Shoot Go Shoot แล้วก็แน่นอนครับ Stag Antler ได้ไป <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างสนุกไหมสำหรับเจ้าตัว Stag Antler Bey Exclusive จาก Hasbro นะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว บางทีก็ไม่ได้ตอบนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไง บางทีคนคอมเมนต์มาทำให้ผมงงบ้างนะครับ ถ้างั้นก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมและ Stag Antler ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บายจ้า See you.